สวัสดีครับ พบกับ Richco TV อีกแล้วนะครับ ผมเซลเตอร์นะครับ ก็วันนี้อยู่ในงาน Skilled Rider Training นะครับ ตอนนี้ก็เป็น After Party นะครับ เดี๋ยวเรามาสอบถามความรู้สึกพี่ๆนะครับ รวมไปถึงโค้ชที่มีการเรียนการสอนวันนี้นะครับ ว่ามีความรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย ก็อันนี้พี่ติ๊กนะครับ ลูกค้าผมเองนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงบ้างครับพี่วันนี้
ค่ะ วันนี้ก็ที่ได้มาเรียนก็รู้สึกเวลาขับขี่มีความมั่นใจมากขึ้นใช่ค่ะ
มั่นใจขึ้น
แล้วก็มีความรู้สึกว่าได้ความรู้ในการเรียนที่เราไม่เคยรู้ที่ไหนมาก่อน เพราะว่าเคยขับแต่รถเล็ก ไม่เคยขับรถบิ๊กไบค์ใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
อ่าฮะ
ก็
อันนี้เป็นครั้งแรกเลย
ใช่ครั้งแรกเลยค่ะที่ได้มาเรียนแล้วก็ทำให้มั่นใจแล้วก็ได้มีความรู้หลาย ๆ อย่าง ได้ทักษะหลายอย่างเลยค่ะ
ครับเอชบริโชเนี่ย Sorry. <laughs> What do you feel today?
Wonderful experience. Learned a lot, met a lot of nice people. It's like a family. And I'm so grateful for being here today, and it'll be in my memory forever.
ผมคิดว่า คนที่ไม่มี basic พื้นฐานมาหรือว่ามี basic พื้นฐานมาแล้วเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ผมคิดว่าคุ้มค่านะกับการมาเรียน ไม่ว่าการจะสอนใน stage ต่างๆ ในการเลี้ยวโค้งหรือว่าเป็น basic พื้นฐานต่างๆ เนี่ย ผมว่าครูฝึกinstructor ทั้งหลายแหล่เนี่ย เขาประกบเรา
ครับ
เขาสอนเราเขามีเวลาให้เรา
อ่า
มันเป็น full day ก็คือตั้งแต่8โมงเช้าถึง6โมงเย็นผมคิดว่าผมได้ประสบการณ์ครั้งเนี้ยมากกว่า คอร์สที่แรกผมเรียนนะเรียนที่อื่นมาก็คือ3ชั่วโมง
ครับ
ก็ได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าคอร์สนี้ที่มาเรียนเนี่ย
อันนี้คือจะละเอียดกว่า
ผม ละเอียดแล้วก็ผมคิดว่าผมเอาไปเป็นพื้นฐานสำหรับต่อยอด
ครับ
ในพื้นฐานต่อๆไปได้ ในการใช้รถใช้ถนนจริง
ครับ
เราไปต่อยอดตรงนั้นได้ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้ง การเบรกการจะเบรกแบบกระทันหันให้ ABS ทำงานผมว่าคอร์สเนี้ยตอบโจทย์
อ่า ครับผมก็เดี๋ยวท่านต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดู instructor ของเราว่าวันนี้ความรู้สึกของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับไปเจอกับครูเม้งนะครับ
สวัสดีครับ เริ่มต้นเลยนะครับ Harley-Davidson เรียกโค้ชฮะไม่ใช่ instructor นะครับคือถ้า Harley-Davidson เราจะเป็นโค้ช นะครับแล้วก็ทีมของเราเนี่ยเป็นทีมที่ได้รับการ certify อย่างถูกต้องจาก Harley-Davidson นะครับหน่วยงานที่ผมสังกัดคือ Harley-Davidson Riding Academy ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เมืองไทยมีโค้ช ที่ได้รับการ certify อย่างเป็นทางการ นะครับ วันนี้พี่ๆทุกท่านน่ารักมาก ตั้งใจฟังฝนตกก็สู้ นะครับ แล้วก็มีคำถามตลอด ซึ่งอันเนี้ยผมชอบมากๆนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยอยากสอนแต่บางครั้งผมไม่ทราบว่าพวกพี่เขาอยากรู้เรื่องอะไร
พอยอยู่ตรงไหน
ใช่ครับใช่ อันนี้คือสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้ว ทีม staff น่ารักมาก นะครับต้องขอบคุณทาง Richco ด้วยนะครับที่ช่วยกันจัดจนงานออกมาได้ดีขนาดนี้นะครับอ่ะขอบคุณมากครับ
โอเคก็อันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นของ ครูเม้ง เราเรียกว่าโค้ชของ Harley ดีกว่านะครับก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับทั้งทีมโค้ชของเราแล้วก็ทีมงานของโค้ชด้วยนะครับต้องขอขอบคุณครับสำหรับวันนี้นะครับก็ Richco TV นะครับผมเซลเตอร์นะครับก็ประมาณนี้ก่อนนะครับได้ถาม feeling ของพี่ๆนะครับของ instructor ของโค้ชนะครับก็ประมาณนี้เลยหากใครอยากเป็นส่วนหนึ่งของ Richco นะครับ ซื้อรถกับเตอร์ได้นะ <laughs> นะครับยินดีให้บริการนะครับเกี่ยวกับ Harley-Davidson นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านมากเลยนะครับแล้วก็ขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับติดตามชมตอนต่อไปว่าเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ